สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 มานำเสนอครับ สมควร Get out จริงๆ วันนี้กลุ้มใจ ไม่รู้จะปั่นเรื่องไหนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ดี ระหว่างเรื่อง ต้อมกับไอซ์ถึงคราวเป็นไก่ในเข่ง ตบตีกันเอง กับเรื่อง Amnesty International Get Out from Thailand ที่พลึบไปทั้งแผ่นดิน เอาเรื่องหลังดีกว่า พอดีเมื่อวานวันที่ 22 พฤศจิกายน ศาลอาญานัดฟังคำสั่งเพิกถอนประกันตัว รุ้ง ไม้ ชัยอมร หรือแอมมี่ กรณีกระทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวของศาล คือพวกนี้เคยรับปากกับศาลในคดีอื่นๆ ก่อนหน้าหลายคดีไว้แล้ว ว่าถ้าได้รับการประกันตัวออกไป จะไม่ทำแบบนั้นอีก แต่พอได้รับประกันออกไปก็อีหรอกเดิมอีก ทางเจ้าหน้าที่จึงร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนประกัน เพราะทำผิดเงื่อนไขซ้ำซาก ศาลอ่านคำสั่งให้ฟังดังนี้ ศาลพิเคราะห์แล้วทางผู้บริหารศาลอาญาได้มีการประชุมกันในทางไต่สวนจำเลยที่ 5 รุ้ง ได้มีประกาศเชิญชวนให้ออกมาชุมนุมแต่งกายชุดดำในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 เป็นการกระทำให้เสื่อมเสียแก่สถาบัน อันเป็นการผิดเงื่อนไขในการปล่อยชั่วคราว สรุปรุ้งนอนคุกต่อไป เฉพาะรุ้งนี่แหละได้รับเลือกปฏิบัติจากแอมเนสตี้นำเธอไปร่วมเป็นสินค้าสิทธิมนุษยชนทางการรณรงค์ โดยนางปิยนุชโคตรสาร ผู้อำนวยการแอมเนสตี้ไทย เปิดแคมเปญ Right for Rights ให้พวกหากินกับสิทธิมนุษยชนด้วยกัน ที่กระจายอยู่หลายประเทศทั่วโลก ช่วยกันตีปี๊บให้ผู้คนส่งข้อความบีบรัฐบาลไทย ให้ยกเลิกข้อหารุ้งทั้งหมดและยุติการดำเนินคดี ผมอ่านข้อความที่แอมเนสตี้ไทยเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้รุ้งแล้ว ขออนุญาตใช้คำว่า ตอแหลโลกได้ด้านๆขนาดนี้เชียวหรือ ตอแหลยังไง อ่านที่เขาบรรยายสิ คนนอกบ้านนอกเมืองที่ไม่รู้ความ อ่านแล้วคงนึกว่ารุ้ง คือสาวผู้เพียบพร้อมคุณสมบัติกุลสตรีที่แสนจะเปราะบาง บอบช้ำได้เพียงตีนแมลงวันเกาะพุง แต่เธอกลับถูกย่ำยีพรหมจรรย์แห่งสิทธิมนุษยชนป่นปี้แบบนี้ ต้องช่วยนางเอกประมาณนั้น อ้าว อ่านในส่วนของรุ้งที่เขานำไปโฆษณาชวนเชื่อสิ รุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลจากประเทศไทย จากเด็กขี้อายและเงียบขรึม ได้กลายมาเป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย เธออาจถูกจำคุกตลอดชีวิตเพียงเพราะใช้สิทธิ์ในเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบ โดยเธอได้ออกมาคัดค้านการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มาตรา 112 ที่ถูกนำมาใช้เพื่อปิดปากวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล มีนาคม 2564 รุ้งไม่ได้รับการประกันตัวและต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นเวลา 60 วันตามความผิดมาตรา 112 เธอได้อดอาหารประท้วงเป็นเวลา 38 วัน จากนั้นเธอได้รับการปล่อยตัวออกมา แต่ล่าสุดศาลไม่ได้ประกันตัวในกรณีใส่ drop top เดินห้างทำให้ต้องถูกคุมขังอีกครั้ง ทั้งนี้เธอยังต้องเผชิญกับข้อหาอีกมากมาย และอาจจะถูกจำคุกตลอดชีวิต หากเธอถูกตัดสินว่ามีความผิด เนี่ยมันตอแหลโลกไหม เพราะอย่างนี้ ดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก ถึงได้เปิดแคมเปญลงชื่อ 1 ล้านคน เฉดหัว Amnesty International ให้พ้นไปจากประเทศไทย ตอแหลยังไง จะแจกแจงให้ฟัง ไม่เพียงตอแหล ยังสิทธิมนุษยชน2มาตรฐานอีกต่างหาก ก็ดูสิ 3 นิ้วอยู่ในคุกระหว่างประกันมีตั้ง 5-6 คนมั้ง ทั้งเพนกวิน ไม้ อานนท์ เบญจา ทำไมแอมเนสตี้จึงอุ้มเฉพาะรุ้งคนเดียวไปเรียกร้องว่าถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนให้ปล่อยให้ยุติการดำเนินคดี แล้วคนอื่น อย่างอานนท์ ไม้ เพนกวิน เบญจานั่นล่ะ ช่างมันงั้นหรือ ก็ช่างเถอะ มันเป็นเทคนิคทางอาชีพสิทธิมนุษยชนของพวกเขา แต่ที่บิดเบือนข้อเท็จจริงไปโฆษณาชวนเชื่อนี่สิ มันเป็นการตอแหลที่เสียหายกับประเทศมาก ประเด็นแรก โฆษณาว่า รุ้งปนัสยา เด็กขี้อายและเงียบขรึม คนอายุ 23 ถึง 24 และโพสต์ถึงประธานรัฐสภาด้วยข้อความว่า ถึงชวนหลีกภัยและสวทุกคนนะคะ ควยค่ะ เนี่ยนะ เด็กขี้อายและเงียบขรึม ประเด็นต่อไปที่ว่า เธออาจถูกจำคุกตลอดชีวิต เพียงเพราะใช้สิทธิ์ในเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบ โดยสงบพ่อมึงสิ แบบนี้สมควรแล้วที่ถูกตะเพิดให้พ้นประเทศ ใช้คำว่าอาจนำหน้าถูกจำคุกตลอดชีวิต นี่ยิ่งชัดแจ้งในเจตนาร้าย ป้อนข้อมูลทางคาดเดาหวังให้ชาวโลกเข้าใจผิดๆในกระบวนการยุติธรรมประเทศ ประเด็นต่อมาที่ว่าใช้มาตรา 112 เพื่อปิดปากผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล รณรงค์ด้วยข้อความแบบนี้ไปได้ยังไง กฎหมายของประเทศมีอยู่ ใครก็ตาม เมื่อไปละเมิดต้องถูกดำเนินคดีเป็นการปิดปากตรงไหน แบบนี้บิดเบือนชัดๆ ที่ระยำหมาไม่แดกแอมเนสตี้แหกตาโลกว่า ศาลไม่ได้ประกันตัวในกรณีใส่ drop top เดินห้างทำให้ต้องถูกคุมขังอีกครั้ง นี่คือการบิดเบือนข้อเท็จจริงที่เลวร้าย ควรจัดการกับองค์กรหากินทางบ่อนทำลายชาตินี้จริงๆ ที่ศาลไม่ให้ประกันรุ้งเมื่อ 15 พฤศจิกายนนั่นไม่เกี่ยวกับใส่ drop top ด้วยประการทั้งปวง การเอาไปบิดเบือนพูดเช่นนั้นชัดแจ้งในเจตนา ขบวนการ3นิ้วล้มเจ้าเห็นเห็นอยู่ ข้อเท็จจริงมีว่า เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ศาลนัดสอบคำให้การคดีเพนกวิน ไม้รุ้ง เบญจา ป๊อกกี้ ที่ใส่ drop top เขียนข้อความละเมิดมาตรา 112 บนร่างกาย ไปเดินสยามพารากอนเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ซึ่งรุ้งจะต้องยื่นประกันตัวต่อศาลในคดีนี้ในวันนั้น ศาลไม่อนุญาตให้มีประกันด้วยเหตุผลว่า จำเลยเคยกระทำในลักษณะทำนองเดียวกันกับคดีนี้มาหลายคดีแล้วหลังถูกฟ้องในคดีนี้ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีศาลอาญาก็ไปกระทำผิดซ้ำ ซึ่งเป็นการละเมิดเงื่อนไขข้อห้ามของศาลอาญาจนพนักงานอัยการร้องขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว หากจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปจำเลยอาจไปกระทำการอันมีลักษณะเป็นความผิดเช่นเดียวกับคดีนี้อีก กรณีนี้จึงเห็นควรไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้อง เห็นไหม ไม่ใช่ประเด็นประกันตัวเพราะใส่ drop top เดินห้าง ไม่ได้ประกันเพราะอัยการร้องขอให้เพิกถอนประกัน เนื่องจากให้ประกันไปแล้วก็ไปทำผิดซ้ำอีก คนละประเด็นกับเรื่องใส่ drop top แต่ก็ไปบิดเบือนเจตนาให้คนหลงเข้าใจผิดว่าที่รุ้งไม่ได้ประกันเพราะใส่ drop top เพราะสันดานอย่างนี้แหละเมื่อวาน Director Silapachai ถึงได้โพสต์ว่า เมื่อลองไล่เช็คประวัติกันดูให้ดีๆ จะพบว่าคนเหล่านี้มักเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่รับเงินจากต่างชาติ หรือมีต่างชาติให้การสนับสนุนด้วยกันแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Open Society Foundation Heinrich Böll Stiftung National Endowment for Democracy หรือ NED Fund for Global Human Rights FGHR American Jewish World Service AJWS และอื่นๆ คนเหล่านี้จึงสมควรได้รับการขนานนามให้เป็นสุนัขรับใช้ต่างชาติ แทรกแซงประเทศไทย พฤติกรรมของสุนัขรับใช้ต่างชาติ แทรกแซงประเทศไทย จึงเป็นการแอบอ้างประชาธิปไตยที่แปลว่าผลประโยชน์ของต่างชาติ หากแต่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยที่แปลว่าผลประโยชน์ของปวงชนชาวไทย ตลอดจนละเมิดต่ออำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยไม่ต่างจากกบฏ ดร.ศุภณัฐ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 #ประชาธิปไตย Thesis by ดร.ศุภณัฐนี่ยังไม่จบประเด็นสันดอนแอมเนสตี้ที่ต้องเฉดหัวนะ แต่ว่าวันนี้พอก่อน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ